ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรมาถึงแล้ว
เพื่อน
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้ววันอาทิตย์ในกรุงเทพขับรถเพลิดเพลินดีมากเลยค่ะ ถนนว่างขับสบายมากเลยอยู่ที่ไหนนั้นมารับชมกันเลยค่ะ
แต่เพชรค่ะ ออกมาจากร้านคาเฟ่นะคะ ยี่สิบ นาทีก็มาเจอนี่แหละค่ะ ตลาดน้ำ ตลาดน้ำสองคลองค่ะ วัดตลิ่งชันค่ะเพื่อนๆ จอดรถด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็เดินลงมาเป็นคลองค่ะ มีร้านค้า มีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ กำลังนั่งให้อาหารปลาอยู่ เพชรก็ไปส่อง อู้ ปลาตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราเลยไปอีกสัก ห้าสิบ เมตรหรือ ร้อย เมตรนะคะ ขับรถเลยไปก็จะเป็นตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ตรงนั้นหาที่จอดยากนิดนึงนะคะ เพชรก็เลยหยุดตรงนี้เป็นตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน อยู่ข้างๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ สามารถเดินได้ด้วยนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ แต่ตรงนี้จะเงียบสงบคนน้อยกว่าค่ะ ปลาเยอะด้วยนะคะ ถ้าตรงไปนะคะ ร้อยสองร้อย เมตรก็จะเป็นตลาดน้ำตลิ่งชัน แต่เดินทะลุตรงนี้ไม่ได้นะคะ ต้องไปเดินทะลุริมถนนเอาค่ะเพื่อนๆ เพชรก็ยังไม่ได้ทานอาหารเช้านะคะ ทานแต่น้ำดื่มมาจากร้านคาเฟ่ร้านแรกแล้ว เดี๋ยวจะลองดูว่าจะมีอะไร ให้น่าสนใจที่จะได้ทานเช้านี้บ้าง เดินชมด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เดินมาเจอขนมบ้าบิ่นค่ะ กล่องละสามสิบบาท
เอาบ้าบิ่นกล่อง
เพชรเห็นแล้วก็ตัดสินใจเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการชอบขนมหวานส่วนตัวนะคะ แล้วก็ชอบมะพร้าวด้วยค่ะ แล้วก็ร้านข้างๆค่ะ น้องผู้หญิงขายน้ำผลไม้ปั่น เพชรก็เลยสั่งน้ำมะพร้าวปั่นหนึ่งแก้วค่ะ
ค่ะเอาไม้จิ้มไหมคะ เท่าไหร่จ๊ะไม่เอาจ้ะ <chuckles> ค่ะ
รสชาติดีเลยค่ะเพื่อนๆ หวานกำลังดีนะคะ และมะพร้าวสดอ่อนมากเลยค่ะตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะคะ เป็นตลาดน้ำเล็กๆค่ะเพื่อนๆ ตั้งอยู่ภายใต้ในวัดของตลิ่งชันค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ เปิดบริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ พอเข้ามาก็เป็นบรรยากาศแบบชนบทเลย เป็นตลาดน้ำค่ะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากนะคะ เป็นธรรมชาติแบบดั้งเดิมเลยค่ะมีคาราโอเกะนะคะ ในลานจอดรถของวัดค่ะเพื่อนๆ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ ผู้สูงอายุมาร้องเพลงกันฟังแล้วเพลินใจค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงยุคแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่อย่างเงี้ยเลยค่ะเพื่อนๆ ฟังแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกจิตใจผ่อนคลายช้าๆไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เพชรวิ่งรถขับรถออกมาสู่เส้นถนนรัชดาแล้วค่ะ มองต้นไม้สองข้างทางไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะ ต้นไม้ซ้ายมือก็จะถูกตัดแต่งไปเรื่อยๆนะคะ บางต้นก็โชคดีได้สูงเลยเส้นเคเบิลนะคะ แต่บางต้นก็ไม่มีโอกาสค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอยติดตามกัน ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งด้วย เวลาเพชรมีวิดีโอใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดการติดตามค่ะ แล้วเจอกันค่ะเพื่อนๆ ใกล้ถึงคอนโดแล้ว